รถสุขา
ตกลงข้าราชการเนี่ยเป็นใหญ่กว่ารัฐมนตรีใช่ไหม
ทาง นะครับทางแฮชแท็ก
งั้น
save บางกอยให้เวลาถึงบ่ายสอง
เอาข้าราชการมา ไล่รัฐมนตรีวราวุธไปนั่งอยู่ข้างในเนี่ย
ถ้าไม่ได้รถสุขาจะบุกได้รถสุขาทางแฮชแท็ก save บางกอยเตรียมบุกแล้วครับ
เฮ้ย ภาคี save บางกอยเอ้ย
เตรียมจะเคลื่อนย้ายออกจากจุดชุมนุม
ภาคี save บางกอยเอ้ย
บนถนน พระราม 5ฝั่งเลียบคลองผดุงกรุงเกษมด้านข้างทำเนียบครับ
ในเมื่อห้องน้ำไม่มี รัฐมนตรีก็ยังนิ่งเฉยต่อปัญหาของพี่น้องที่
นะครับชาวบ้านแฮชแท็ก save บางกอยจะบุกไปหาห้องน้ำ
ยื่นข้อเสนอไป
ตามที่เขาต้องการแล้วครับเพราะเขาไม่ได้รถสุขาครับ
ว่า ให้ถอนด่านสกัดกั้น
ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังของแผงกั้นตำรวจ
ที่ชาวบ้านจะลำเลียงอาหารขึ้นไป ตอนนี้รัฐมนตรีหัวอ่อนก็ยังไม่ทำตามเลยครับ
ที่เอามายืนกันเพื่อไม่ให้ชาวบ้านออกจากจุดชุมนุมแต่ชาวบ้านรวมตัวจะออกแล้วครับดูตามครับ
งั้นก็ไม่ต้องทำ ห้องน้ำถ้าตรงนี้ไม่มี เราก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำทำเนียบ แล้วพี่ตำรวจมากั้นทำไมครับไม่เข้าใจเอ้าโหกับตำรวจเลย ก็พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่ารถห้องน้ำไม่มี ให้ไปเข้าที่กพลได้ก็จะเดินไปเข้าห้องน้ำพร้อมกันใช่ไหมครับน้อง แล้วมาขวางแบบนี้ ตกลงจะเอายังไงกันแน่ตกลงจะขวางไม่ให้เราไปเข้าห้องน้ำในกพล แล้วไปหารัฐมนตรีวราวุธที่ทำเนียบ หรือตกลงจะเอายังไงจะให้อยู่ตรงนี้ไม่มีรถห้องน้ำมาใช่ไหม พี่น้องครับ ขยับ19ขยับ19ครับ ขยับ19ก่อนนะครับ
พี่น้องค่อยๆขยับไป1 ก้าวก่อนนะครับขยับอีก1 ก้าวครับพี่น้อง ขยับไปชิดจริงๆ เวลาตำรวจเขาเคลียร์ทางให้ออกจะได้เดินออกง่ายๆนะครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยอยากไปเข้าห้องน้ำทำเนียบกันไหม อยากไปเข้าห้องน้ำทำเนียบกันไหม เอาก้าวหน้าอีก1 ก้าว ลองก้าวขึ้นไปชิดหนึ่งนี้พี่ตำรวจจะให้ผมไปไหม นายของคุณสั่งมาเอง ว่าอยากเข้าห้องน้ำให้ไปเข้าที่กพล ก็ตอนนี้ทุกคนอยากเข้าห้องน้ำกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะไปกพลใช่ไหม แล้วแวะเยี่ยวที่กพลนิดนึงแล้วก็ไปดูว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยากจะมีน้ำยาพอที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเราไหม เรื่องง่ายๆทำไมไม่ทำ ทำไมต้องให้มีปัญหา แค่เอาลงห้องน้ำมามันยากมากเหรอ ถ้าถามให้ง่ายกว่านั้น แค่ความเป็นคนน่ะ มันมีไม่ได้เหรอใส่ชุดแล้วกล้ามดาบมันขึ้นเหรอ
เอาครับเตรียมตะลุมบอลกันแล้วครับบันเทิงเริ่มแล้วครับ
เบ่งกันจังเลยกล้ามดาบเนี่ย
นะครับกลองนำแล้วครับบันเทิงจะเริ่มแล้วครับ
พี่น้องเอ้ย เดินไปอีกหนึ่งก้าว
พี่น้องมองตาตำรวจครับ ให้เขาเห็นดวงตาของเรา
กฟเราครับตั้งแนวไว้นะครับเราดูแลความปลอดภัยและความเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนนะครับระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับกฟ
อย่าหลบตาครับพี่ตำรวจอย่าหลบตา นี่คือสายตาของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
เรามาดูแลความปลอดภัยนะครับดูแลความเรียบร้อยเฉยๆนะครับ
บ้านที่บางกอยก็ถูกไล่ จะขนข้าวขึ้นไปก็ถูกสกัดกั้น วันนี้มาเรียกร้องที่นี่
ในตอนนี้นะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ประสานกับทางทำเนียบอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรยังไม่ทราบว่ามีการประสานเรื่องห้องน้ำไว้ในเบื้องต้นนะครับ
ห้องน้ำก็ไม่มี เราประสานไปที่กทมแล้ว
เดี๋ยวเราประสานให้อีกทีหนึ่งนะครับขอความร่วมมือนะครับอยู่ในความสงบก่อนนะครับ
แต่กทมบอกว่า
เนื่องจากเราไม่สามารถที่ท่านออกไปด้านนอกได้นะครับในระยะ 50 เมตรนะครับจากทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ผบตร.ไม่อนุญาตครับเอาโหให้ผบตรหน่อย
เราขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนนะครับอยู่ในความสงบนะครับเดี๋ยวตามผู้บังคับบัญชาของ เรานะครับกำลังประสานให้อยู่นะครับจากเจ้าหน้าที่ทำเนียบนะครับว่า ได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ
ครับ FC ลุงดอนครับป้าเป้า
ถึง
ขอพี่
มาแล้ว
รัฐมนตรี
น้องประชาชนอยู่ใน
นะครับ
วราวุฒิศิลป
ความสงบก่อนนะครับเรากำลัง
ป้าเป้าลง
อาชา
ประสานให้อีกทีนะครับ
พื้นที่แล้วครับ
รัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากร คุณเป็นรัฐมนตรี เมื่อเช้ามีการเจรจากันแล้ว แล้วก็รับตามข้อเสนอของพี่น้องบางกอยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถอนกำลังทหารและเจ้าหน้าที่อุทยานที่ติดอาวุธเข้าไปในบ้านของพี่น้องบางกอยไปข่มขู่ชาวบ้านในพื้นที่ใจแผ่นดิน ไม่ว่าจะเป็นการถอน ด่านสกัดกั้นการลำเลียงอาหารของพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการถอนคดีความ ที่มีหมายเรียก10 คนที่ไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์ แต่ คุณเป็นรัฐมนตรีประจำกระทรวง กลับมีท่าที ที่ไม่ยอมรับฟังและไม่ทำตามเงื่อนไขของรัฐมนตรีที่มาเจรจากับเราเมื่อเช้าโห่ให้กับรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชานะครับ เพราะรัฐมนตรีคนนี้มันทำงานไม่ได้ ทำงานไม่เป็น ไร้น้ำยา เป็นได้เพราะบารมีการเมืองของพ่อมัน พอมาเป็นรัฐมนตรีประจำกระทรวง มันก็บริหารไม่เป็น สุดท้าย ข้าราชการ กลับมีอำนาจใหญ่กว่ารัฐมนตรี ถ้ามึงจะมามีตำแหน่งรับไปแบบนี้มึงไม่ต้องเป็นให้ข้าราชการมาเป็นรัฐมนตรีแทนมึงเลยวราวุฒิศิลปอาชา
ครับลุงดอนถอยออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีแรงปะทะดันกันครับ
พอฝอไม่ต้องมาใจเย็นๆไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ไม่ได้เล่นชักกระเยอะนะครับแต่เล่นดันกันครับ อ้าวครับนครบาล191น้องฝอมาแล้วครับ ข้างหลังลุงดอนครับ อันนี้ฝอครับ191ครับมาแล้วครับ
พอฝอครับ พี่ตำรวจตรงนี้ไม่เกี่ยว พอฝอครับ ถอยออกไปก่อนครับ มาทำไมครับ ใครสั่งให้มา
มาแล้วครับฝอตรึงกำลังแล้วครับสงสัยออกมาจากกพออกมาจากทำเนียบครับฝอมาแล้วครับ
ถอยออกไปก่อนครับ ถอยออกไปก่อน
วันนี้ฝอไม่มีโล่ไม่มีกระบองมาครับ
ธรรมนัสบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ถอยกำลังออกไปก่อนตกลงจะฟังคำสั่งใคร
ขอให้พี่น้องใจเย็นนะครับขอให้พี่น้องอยู่ในความสงบนะครับต้องขอความร่วมมือนะครับ
ตอนนี้กูเห็นพวกมึงนะกูจะเอาไฟเผาก่อนแล้ว
จำได้นะจำได้นะโพสต์เฟซบุ๊กก็จำได้นะขอบอก
มึงจับพวกกูเสร็จมึงก็ยัด112ไอ้เหี้ยทั้งตีทั้งฆ่าไอ้สัตว์ แล้วมึงก็เอา 112
ตกลงยังไงครับรถห้องน้ำ
นับให้ทันนะครับว่าออกมากี่ตัวครับ
เดี๋ยววงแตกนะเดี๋ยวขมิบไปก่อนขมิบไปก่อน
ตอนนี้เรา
ครับนับให้ทันนะครับป้าเขาปล่อยมากี่ตัวครับ
ท่านถอยลำบาก แต่เราแนะนำว่าพี่ตำรวจถอยไปก่อนสัก2 ก้าวได้ไหมครับ พี่ตำรวจถอยไปก่อน2 ก้าวได้ไหมครับ
จะได้ไหม
เอ้าเราจะโกนพร้อมกันถอยไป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 2 ก้าวนี่2 ก้าวผมจะอยู่ตรงที่ครับ
สถอยมา 29 ครับสถอยมา29มวลชนอย่าตามมาครับ
พวกเราอยู่ที่ครับ
แถวหยุด
เจ้าหน้าที่ตำรวจถอยไป2 ก้าว
มวลชนถ้าท่านขยับตามมาเจ้าหน้าที่ต้องเดินหน้าต่อนะครับมวลชนอย่าตามมาครับ
อ้าว ตกลงตำรวจต้องเดินหน้างั้นพี่ตำรวจเดินมาเลยเดินมาเดินมาว่าเราอยู่กับที่ครับ เอ้า ตำรวจเดินมาสิ
เราขอเราปรับแนวไว้ครับเป็นช่องว่างระหว่างมวลชนกับเจ้าหน้าที่ของเรา
ตอนนี้ฝอหลบไปแล้วนะครับฝอเจอคำสั่งครับฝอหลบครับ
รถห้องน้ำเป็นยังไงครับรถห้องน้ำตกลง เอารถห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวผมไปตามหาฝอก่อน
ให้ได้ไหม รัฐมนตรีเดี๋ยวเราเจอกันแต่ถ้ารถห้องน้ำยังไม่มา เราก็จะไปเข้าห้องน้ำที่กพลใช่ไหมครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องบางกอยเอ้ย บางกอยเอ้ย เราจะไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ให้เราเข้า เราจะอยู่ตรงนี้ให้เอารถห้องน้ำมาก็ไม่มา จะไปหารัฐมนตรีไปถามมันว่าทำไมมันยอมไม่ได้ในเมื่อเช้าเขาเจรจากันแล้วแต่รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชากลับไม่ยอมตกลงมันเป็นอะไรของมันนะครับ ครับเดี๋ยวพี่จำนงมีอะไรจะพูดกับพี่น้องหน่อยพูดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยพี่
ลุงดอนพามาดูอีกด้านหนึ่งครับ
อันนี้คือภาพของพี่น้องที่เดือดร้อนนะครับ เดือดร้อนในพื้นที่ไม่พอนะครับ มายื่นหนังสือขอรถห้องน้ำก็ยังมีปัญหา ถามว่าประเทศนี้จะอยู่กันยังไง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ในยุครัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ ที่เขาบอกว่ามีสามปปกครองประเทศพี่น้องจะอยู่เย็นเป็นสุขลองมาดูภาพแบบนี้ก่อนครับว่าอยู่เย็นเป็นสุขจริงหรือไม่ จะขี้จะเยี่ยวก็ยังไม่ให้ขี้จะเยี่ยวใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่ น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่คือสิ่งที่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
นี่ครับตำรวจเขาตั้งเป็นหน้า
การขอรถห้องน้ำรถห้องน้ำเป็นรถสาธารณะ
แผงหน้ากระดาน กันไม่ให้มวลชนออกจากถนนพระราม
มันไม่ใช่รถของ
5นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ไหมพี่น้อง
นี่ครับ ลุงดอนหันให้เห็นนะครับ
มันไม่ใช่รถของ
นั่นคือศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมพี่น้อง
แล้วก็รั้ว
มันเป็นรถสาธารณะ
เหล็กสีขาว แล้วก็ตำรวจยืนเป็นหน้ากระดานเรียงปึก
ที่ทุกคนจะต้องใช้ได้
นะครับจากรั้วเหล็กสีขาว
เมื่อจำเป็นจะใช้
นะครับไล่ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ
นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ว่า
หน้ากระดานเรียงปึกอย่างน้อย
ท่านรัฐมนตรีตัวแทนรัฐบาลมารับปากไปเมื่อเช้า
2 แถวครับ จนกระทั่งไปถึงริมคลองฝั่ง
สิ่งที่เกิดขึ้น
ด้านข้างทำเนียบ
รายงานล่าสุดการถอนกำลังที่บางกลอยก็ยังไม่ทำ
เห็นไหมฮะ ทำเป็นหน้ากระดานเรียงปึก2แถวครับเพื่อป้องกันการเคลื่อนตัวผ่าน
แล้วรับปากไปแล้ว
ของมวลชน
ท่านวราวุฒิศิลปะอาชาหรือรัฐมนตรีลูกท็อป
นะครับ
ที่เขาบอกว่าท็อปที่สุดในตอนนี้คือ
นอกเครื่องแบบก็มีเยอะครับขอฝอก็โดนสั่งให้หลบไปแล้วครับ
คดีของบางกลอยพี่น้อง และจะท็อปต่อไปอีกถ้ายังทำงานแบบนี้ และจะท็อปจนต้องปรับออกจากครม.ใช่ไหมพี่น้อง นี่คือสิ่งที่รัฐมนตรีทำผล